โอ้ย ซ้ำไหนครับพี่ สุดเท่านั้นครับ นี่พี่น้องผมผลงานมื้อนี้ หาชั่วโมงนะครับผม สวัสดีครับพ้อกันแล้วกับคนบ้านป่าพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามา ใส่ตุ้มกุ้งมื้อนี้เอามาซีหลังพี่น้องผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับฉบับคนบ้านป่าพี่น้องผม นี่แหละคือความสุขของคนบ้านป่านะครับมักแบบใดก็หาเอานะครับ มื้อนี้ออกมาหมายไก่บ้านจักหน่อยพี่น้องผมเอามาสีหลังเท่านั้นครับ ไปพี่น้องผมเดี๋ยวมันสิคำก่อนนะครับผม ลงไปปากท่อนี่อันนึงพี่น้องผม มุงน้ำตกมุงน้ำไหลมุงน้ำโดดนะครับ เรียบร้อยสองหลังแล้วพี่น้อง เส้นนี้อีกหลังหนึ่งพี่น้องโอ้หมองนี่หมองสวยครับหมองงามหมองงาม นี่ลงอยู่เลย เว้นนี่ของเขาอยู่นี่บ่ หมานหมองนี่มันหมาน บังตาจังน้อยครับพุดไม้บังไว้ โอ้ ไปหลังสุดท้ายบันนี้พี่น้องผม หลังสุดท้ายเอาลงไปนี่แหละครับนี่ใต้ห่มไม้นี่ หมองงามๆครับ เรียบร้อยดีพี่น้องผม อ่ะขอมาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันครับ ใส่เรียบร้อยพี่น้องผมสี่หลังครับ เดี๋ยวคำคำคอยมาเบิ่งน้ำกันนะครับเด้อ เอาเอาไปกินแรงครับกินแรงพี่น้องผม เห็นว่ามันโศกมันหมาอยู่เนาะธรรมดาละครับหากินกับธรรมชาติเนาะครับเนาะ มือได้มือบ่ได้สลับซับเปลี่ยนกันไปมือนี้ก็จักจะเป็นยังไงครับเอาแรงๆมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องผม ไปกลับบ้านบัดนี้ พอกันย่ำแรงๆพี่น้องผม หลังจากวังเที่ยงเที่ยงกันมาใส่ตุ้มกุ้งไว้เนาะครับเนาะใส่ตุ้มกุ้งไว้สี่หลังครับ ใส่ไว้สี่หลัง ใส่ถิ่มไว้ประมาณสี่ห้าชั่วโมงแล้วพี่น้องตอนนี้ก็หาโมงกว่าแล้วครับ เข้ามาเบิงไปใส่ผ้าแรงกันพี่น้องผม ว่ามันที่โซกที่หมันบ่ครับ ของมันอยู่ในน้ำเนาะพี่น้องเนาะหากินกับธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติ นะครับต้องได้รุ่นเอานะครับผม มือใดได้ก็พอได้มีแนวกินมือใดบ่ได้ก็แห้วคือก็ว่าล่ะพี่น้องผม แล้วมือนี้มันสิเป็นยังไงก็บ่รู้นะครับหาโมงกว่าแล้วหาชั่วโมงใส่ถิ่มไว้หาชั่วโมงพี่น้องผม ไปไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกันครับ มามาเบิ่งมารุ่นน้ำกันหลังแรกพี่น้องผม หลังแรกแห้งหวานครับมันสิเป็นยังไงครับผม ว่ามันสิแห้วบ่หรือว่ามันสิหมันหมันอยู่ อยู่ใต้คุ้มไม้นี่ล่ะพี่น้อง ลุ้นลุ้นลุ้น มัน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 โอ้ โอ้ ตุ้มอยู่ทางนอกเต็มอยู่พี่น้องผม มันบ่เข่าตุ้มครับอยู่ทางนอกเต็มอยู่ โอ้ โอ้พ่ออยู่พ่อกินพี่น้องเอ้ย หลังแรกนี่ก็พ่อกินแล้วครับพี่ โอ้พ่อได้ก้อยแรงแล้วครับนี่หลังแรกนี่พี่เห็นบ่ ป๊าดโถ หมันหมันพี่น้องผม เอาหลังแรกก็หมันมาแล้ว ซุ่มอยู่ทางนอกพี่เต็มอยู่ครับนี่มันบ่ทันเข่าครับเวลามันหน่อยเนาะครับเนาะ อยู่ทางนอกมุ้งพี่เต็มอยู่ เดี๋ยวหุบไปก่อนหุบไปก่อนโอ้ เนื้อที่เอาลังเดียวเนี่ยพ่อบ่พี่น้อง <laughs> พ่อได้กินแรงแล้วเด้ครับนี่ซ้ำนี่ เอามัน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 มาแล้วมันมาแล้วโอ้ยบ่เหี่ยวแล้วบ่เหี่ยวแล้วมือนี่ นี่ ไปไปหลังที่สองหลังที่สองนี่พี่น้องผม มาเบิ่งหลังที่สองน้ำกันพี่น้องหลังที่สองครับบัดนี้ หลังที่สองอยู่ปากท่อนี่หลังนี่หลังแห่งความหวังเลยครับหลังโชคหลังหมานเลยหมงงามหมงงาม โอ้ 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 จังไดพี่น้องผม โอ้ย โอ้ย เบิ่งหลังนี่ครับหลังนี่ โอ้ยใบไม้บังกล้องใบไม้บังกล้อง เบื้องหลังนี่พี่น้องผม โอ้ย ซ้ำไหนครับพี่ สุดเท่านั้นครับโอ้ย เขาโพดเขาโพดครับหลังนี้ครับ บอกแล้วของมันอยู่ในน้ำหมานไผ่หมานมันพี่น้องผมเอา จังเร็วขนาดหาชั่วโมงได้นี่พี่น้องผม ป๊าด เดี๋ยวหุบลงลงเบิ่ง หุบให้พี่เห็นน้องเขาเบิ่งน้ำกัน โอ้ยจังๆเลยครับบังนี่ครับผมพี่น้องไปหลังที่สามครับ หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว มามารุ่นหลังที่สามนำกันพี่น้องวังหลังที่สองหันหมานแล้วครับมื้อนี้อย่างหน่อยๆมีกับเข่าใส่ผ้าแรงเขาแล้วครับ ลุ้นๆครับหลังที่สาม โอ้ย กุ้งเต็มอยู่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ คนนั้นเข่าอยู่ทางนอกก็มี เอา หลังนี้ก็พอได้คือกันพี่น้องเอ้ย เอาเอา ไปเติมกันครับ เติมกันหลังนี้ก็ได้ เอา อย่างหน่อยๆมีกับเขาแล้วพี่น้องผมมือนี่เอา ของมันอยู่ในน้ำหมานไผ่หมานมันเนาะครับเนาะ เพิ่นมาใส่อยู่เลาะๆกันนี่ก็มีครับ แต่ว่าบ่ได้ยกเบิ่งของเพิ่นดอก <laughs> ไปไปหลังที่สี่หลังสุดท้ายพี่น้องผม อ่ะรุ่นหลังสุดท้ายน้ำกันพี่น้องผม รุ่นหลังสุดท้ายครับสามหลังกับพ่ออยู่พ่อกินแล้ว หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย โอ้โห มันหมานมันหมานโอ้ยกุ้งอยู่ข้างนอกเต็มอยู่เฮ้ มันบ่ท่านเข่าต้มครับ โอ้หลังนี้ก็ได้การเลยพี่น้องเอ้ย ได้การได้การ แจ๋วเลยหลังนี้ก็ได้ โอ้ยมันอยู่ทางนอกเต็มอยู่พี่น้องมันบ่ท่านเข่าครับ เวลามันหน่อยเนาะครับเนาะ เวลามันหน่อย เอา ได้การอยู่หลังนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย วู้แน่นอนครับ หมายหุบเขาหมายหุบเขาพี่น้องบ่ผิดหวังครับผม เอาละตุ้มสี่หลังพ่ออยู่พ่อกินเนาะครับเนาะ มันไผ่มันมันอย่างที่ละครับคุณบ้านป่า หาอยู่หากินกับธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติความสุขไผ่ความสุขมันพี่น้องผม ความสุขคนบ้านป่าก็ได้ออกมาหาอยู่หากินจังซี่ละไผที่ว่าจังไหนก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปพี่น้องไปสรุปผลงานเบิ่งน้ำกันแล้วก็กลับบ้านครับผม มาคนบ้านป่าที่สรุปผลงานให้เบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องผม สี่หลังมื้อนี้นะครับ ว่ามันสิเป็นจังได พออยู่พอกินบ่ เฮาสิเทใส่ถุงนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาหลังไหนก่อนดี เอาหลังแรกครับผม อู้ยพี่น้องเลยอ่อนซ้อนคักหลังนี่ครับ อาญะอยู่ สรุปผลงานหลังแรกน้ำกันครับ ผมก็รุ่นว่าท่านพี่น้องเอ๋ยใส่หาชั่วโมงหนึ่งเนาะ ใส่ถิ่มไว้หาชั่วโมงว่ามันจิบอท่านได้เข่า โอ้ย เดี๋ยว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  พี่ให้น้องเขาเบิ่งน้ำกันจะจะเลย หลังเดียวครับ จ้าจ้าเลยครับหลังเดียวพออยู่พอกินแล้วครับพี่น้องผมโอ้ยเต้นนี้ ใช้เวลาหน่อยเนาะแค่สี่ห้าชั่วโมงพี่น้องผม ย่านมันบ่เข่าครับ <laughs> ย่านมันบ่มีแนวกินแรงนะพี่น้องผม ว่าคาดหวังครับ ถ้าบ่ได้อีกกุ้งนี่ก็ที่ได้หาอย่างอื่นกินแล้วครับ นี่หลังที่สอง คักพี่น้องเลย คัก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  หาอยู่หากินเนาะครับเนาะหาอยู่หากินกันไปพี่น้องผม ไปมักจังไดก็หาจังสั้นปั้นแต่งเอาความสุขไปความสุขมันนะครับ อันนี้ก็คือ ความสุขของคนบ้านป่าพี่น้องความสุขของคนบ้านป่าครับ หาอยู่หากินกับธรรมชาตินี่ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงคือกันครับ อย่างมื้อนี้คันบ่ได้ก็ต้องได้หาอย่างอื่นกินครับ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้คนบ้านป่าโชคดีครับมื้อนี้โชคดี ได้อีกกุ้งหลายได้อีกกุ้งหลายพี่น้อง <laughs> มัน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  เอาหลังสุดท้ายหลังที่สี่ ถ้าแม่นได้ใส่ถิ่มไว้ข้างขึ้นนี่ จีเจ๋งเป้งกว่านี้อีกครับ นี่ซุ้มมันบ่ท่านเข่าอยู่ทั้งนอกเต็มอยู่พี่น้องอยู่หลังมุ้งนะครับ เอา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  พอได้มีกับเขาเนาะ พอได้มีกับเขา ชึบ เนี่ย อู้ปลาซิ่วน้อยก็หลายพี่น้องเลย ปลาน้อยก็หลายครับ ลงเบิดแล้วบ่ เอา โอ้มีหอดแมงตับเต่าพี่น้องผม โอ้ มีหอดแมงตับเต่าพี่ คักคักคัก เอาเอา เดี๋ยวจะสรุปผลงานให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งใกล้ๆน้ำกันนะครับผม นี่พี่น้องผมผลงานมื้อนี้ หาชั่วโมงนะครับผมโอ้ยจะเป็น มื้อนี้โชคเข่าข้างคนบ้านป่าครับพอได้ใส่แรงครับพี่น้องผม แนวอยู่แนวกินครับคุณนะ โอ้ยป่าซิ่วบักหอย เอาเอาเอานี่ละหาอยู่หากินกันแก่แบบธรรมชาติพี่น้องผม เอา คนบ้านป่าสรุปผลงานให้เบิ่งแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะได้เห็นน้ำกันแล้วครับ นี่พออยู่พอกินพี่น้องผม ได้หลายเติบ นะครับ แบบนี้ละหาอยู่หากินแบบคนบ้านป่านะครับ ผม หาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะครับเนาะมือหมานมือบ่หมานมือได้มือบ่ได้คืออย่างมือนี้ก็คือได้มานี่ก็คือหมานนะครับอ่ะคนบ้านป่าสิกลับบ้านก่อนพี่น้องผม ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักฮักแพงทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคนบ้านป่าให้กำลังใจนะครับ ผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าคนบ้านป่าสิพาไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณสวัสดีครับ คนบ้านป่าเมือบ้านก็ได้ครับเด้อ หาเห็ดแนวอยู่แนวกินแลงก่อนได้ก้อยกุ้งนี่ละมื้อนี้ผม